สวัสดีค่ะทุกคน ร้อนมากถึงมากที่สุด <coughs> คั่วพริก โอ้ย อุ้ย ตาย อะไรมันจะร้อนขนาดนี้ ประเทศไทย <coughs> เมื่อกี้เข้าไปดู 34 องศาค่ะทุกคน <coughs> 34 องศา เพิ่งจะอาบน้ำไปเมื่อสักครู่นี้ ร้อนอีกแหละ ยังไม่ทันเมษาเลยอะ ตายจะบ้าตาย ดูเนื้อ อยากกินน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาทู ก็เลยไม่ทำในบ้าน เพราะว่ามันร้อนมาก ก็เลยซื้อเตาเล็กๆมาเนาะ เตาเล็กๆมา เกือบได้ละ โอ้ย นี่อย่างละครึ่งโล พริกครึ่งโล กระเทียมครึ่งโล หอมแดงครึ่งโลทุกคน จะมาให้ดูปลาทูทอดแล้ว ชอบปลาทูที่ว่าทอดแล้วเนาะ แล้วก็แกะใส่ ปึ๊บ นี่ กินให้มันจุกๆไปเลย ปลาทูเจ็ดเข่ง 200 บาท 200 บาท เอ๊ะ เมื่อเช้าพริกโลเท่าไหร่จำไม่ได้ ซื้อหลายอย่างเกิน กินกับข้าวร้อนๆเนาะทุกคน เนี่ยปลาทู กินกับข้าว ข้าวสวยร้อนๆเนาะ โอ้โห น้ำพริกกะปิ หรือว่าจะจัดดี เดี๋ยวทำน้ำพริกเสร็จก่อน ค่อยว่ากัน พอดีจะเอาไปสวีเดนด้วยเนาะ พอทำเสร็จแล้ว แล้วก็ผัดใส่น้ำมันนะทุกคน แล้วมันจะกินได้นานนะ อร่อยด้วย ใกล้ละ ใกล้ได้ละ สงสารตัวเองเหลือเกิน ทำไมมันร้อนขนาดนี้ทุกคน อุ้ย อยู่ได้แต่ในบ้าน อันนี้คือคั่วพริกก็เลยต้องอยู่นอกบ้าน ฮ้อนขนาด คิดถึงสวีเดนแย่แล้ว ชะอำร้อนมากค่ะ ร้อน ร้อน ร้อนมากอะ 34 องศา ยังกับ 40 องศาเนี่ย สู้สู้ สู้สู้ค่ะ อ๋อ มือปาดเหงื่อกัน ไม่ใช่ติดพริกมาเผ็ดอีก <laughs> แสบตาอีก หาอะไรเจีย ขอใช้เชือกนี้เช็ดก่อน